บ้านทรงปัญญา 50 ตารางวา ตรงข้ามกับอบจ.โคราช บ้านหลังอย่างใหญ่ ฟังก์ชันดี ข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน บ้านนี้เขาจะเทปูนรอบบ้าน แล้วก็มีส่วนของสวนหน้าบ้านให้ด้วย จอดรถได้สองคัน แล้วเขาก็ใส่หลังคามาเต็มไม่ต้องต่อเติมเลยค่ะ เขาให้กระจกเข้ามุมแบบนี้ด้วยค่ะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะ ห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาให้พื้นที่มาเยอะมากๆ ดูช่องว่างระหว่างโซฟากับทีวีนะ ยังเหลือพื้นที่ให้เดินอีกเยอะเลย ตรงนี้จะวางโซฟาเซตใหญ่เป็นรูปตัว L ได้เลย เขาทำฝ้าหลุมมาให้ แล้วก็มีโคมไฟและดาวไลท์ให้ด้วย แล้วก็ยังเหลือพื้นที่วางโต๊ะกินข้าว หรือใครจะกั้นเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็ได้ เขามีหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดออกไปรับลมด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวกันก่อน มาเริ่มที่ห้องครัวกันเลยค่ะ ห้องนี้เอาใจแม่บ้านสุดๆ หลังนี้เขาแถมเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส ฮูดดูดควัน และตู้แขวนด้วย และห้องน้ำรวมจะอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำเขาก็จะปูกระเบื้องลายหินอ่อนจรดเพดาน แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อย ออกมาหลังบ้านเขาจะเทปูนให้รอบบ้านแบบนี้เลย แล้วก็ยังแถมถังเก็บน้ำปั๊มน้ำให้ด้วยนะ หลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกับอีก 1 ห้องครัว เดี๋ยวไปดูห้องนอนกัน ห้องแรกเขาจะอยู่โซนหน้าบ้าน จะบอกว่าห้องนอนที่นี่เนี่ยกว้างมาก เขาให้หน้าต่างมารอบห้องเลย ด้านหลังสามารถกั้นเป็น walk-in closet ได้เลย โซนหน้าบ้านตื่นเช้ามาก็คือได้วิวแบบนี้ นี่เพดานก็ทำไฟซ่อนสวยๆให้ด้วย ห้องน้ำในตัวพร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน ห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องก็ได้พื้นที่เยอะเหมือนกัน ราคาเพียงแค่ 2.49 ล้านบาท พร้อมของแถมอีก 13 รายการ